คุณยายคำนาย ได้เวลาเรียนอีกแล้ว กี่ทุ่มแล้วอ่ะแม่ กี่ทุ่มละ
สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่ง วันนี้มาเรียนภาษาไทยต่อเนาะ
อืม
แม่พูดตามหนูนะ
อืม
ส้มโอ
ส้มโอ
ขมิ้น
ขมิ้น
โทรทัศน์
โทรทัศน์
มะยม
มะยม
รองเท้า
รองเท้า
น้อยหน่า
น้อยนา
กระทะ
ฮะ
กระทะ
กระทะ
ชมพู่
ชมพู่
เต่า
เต่า
ผ้าห่ม
ผ้าห่ม
อ๋อ มันมีทั้งหมด10คำ
อืม
นะ แม่ฟังอีกรอบนะ
อืม อืม
ส้มโอ ขมิ้น โทรทัศน์ มะยม รองเท้า น้อยหน่า กระทะ ชมพู่ เต่า แล้วก็ผ้าห่ม นะ เดี๋ยวหนูจะนับ 1 2 3 แม่จำคำไหนได้ แม่พูดก่อน มีทั้งหมด10คำ ถ้าแม่พูดได้8คำนะ แม่ผ่านเลยนะ ไม่ต้องเอา10คำหรอก พอจะจำได้ไหมเนี่ย จะทดสอบสมองเนี่ย
ไม่ได้เลย
ต้องได้สิ อ่ะ งั้นพูดตามอีกครั้งหนึ่ง ส้มโอ
ส้มโอ
ขมิ้น
ขมิ้น
โทรทัศน์
โทรทัศน์
มะยม
มะยม
รองเท้า
รองเท้า
น้อยหน่า
น้อยนา
กระทะ
กระทะต้องจดให้แน่สิ
เอาจะไปจดได้ยังไง ทดสอบการจำ
ไม่ได้หรอกไม่ได้เลย
<laughs> ได้ได้ได้ หนูว่าแม่ต้องได้ ชมพู่อย่าท้อเต่า
โอ้ เต่า
ผ้าห่ม
ผ้าห่ม
โอเค อ่ะ พร้อม หนูนับ 1 2 3 แม่นึกคำไหนได้ แม่พูดมาเลยนะ
อืม
เอากี่คำ เอากี่คำ ที่หนูบอกเมื่อกี้เนี่ย
ไม่รู้มีคำ
8 คำ 8คำ มันมีทั้งหมด10 หนูเอาแค่8นะ อ่ะ พร้อมแล้ว 1 2 3
ไม่ได้สักคำ
เฮ้ย <laughs> เอาเร็วๆ คิด
ไม่ได้
ต้องได้สิ
ไม่ได้
อะไรนะอะไรเนี่ย อะไรอ่ะ แฟนน้องก้าเนี่ยมันชื่ออะไร
อืม
แฟนน้องก้าเนี่ย
ส้มโอเหรอ
น่า ได้แล้วคำที่1อ่ะ 2 2
ชมพู่
ชมพู่ เก่ง 3 3
ได้ด่า
น้อยหน่า 4ละ 4ละ
อะไรอีกอะ
ได้4ละ
ไม่ใช่ละ
คำที่5 คำที่5อะไรเนาะ ที่เมื่อคืนเราฟังเพลงกันน่ะ
นะ
ที่ร้องเพลงกันน่ะ
ใครร้องเพลง
ที่หนูร้องเพลงให้แม่ฟังไง ที่มันไปเหยียบงูอะอะไร
เดา
เอออ่ะห้าตัวละห้าตัวละเหลืออีกสามเหลืออีกสาม เหลืออะไรเนาะ อะไรอะไรเดี๋ยวเวลาเราออกนอกบ้านเนี่ยเราต้องใส่นะ
รองเท้า
เออคำที่หกแล้วต่อไปคำที่เจ็ดคำที่เจ็ด อะไรเนาะมันอยู่ในครัวแม่ อยู่ในครัว
หม้อข้าว
<laughs> ไม่มีไม่มีเออใกล้ละใกล้ละอยู่ในครัวอยู่ในครัว แถวแถวหม้อข้าวนั่นแหละ
ฮะ
แถวแถวหม้อข้าวอะแหละ อะไรอะไร
หม้อข้าว
อ่าอ่า
ครก
<laughs> ไม่ใช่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 ครกอ่ะแถวแถวหม้อข้าวอ่ะหม้อข้าวอ่ะ อะไรเนาะ แบบว่าเราทอดไข่อ่ะเราทอดไข่อ่ะกระทะ
กระทะ เออ
คำนี้แปดแล้วต่อไปคำที่แปดแล้วผ่านแล้วนะเนี่ย
เออ
ยังเหลืออะไรอีกที่ยังไม่ได้ตอบเนี่ยที่แม่ดูทุกวันเลยเนี่ย
โทรทัศน์แหละ
โทรทัศน์แล้วแบบว่าไอ้เปรี้ยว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 ๆอ่ะ
ตก
เปรี้ยวๆอ่ะ
อะไรวะเปรี้ยว
ที่เป็นลูกๆแม่ชอบกินให้หนูซื้ออ่ะ
ๆมะยม
ถูกต้องอ่ะสุดท้ายสุดท้ายมันขึ้นต้นด้วยผ้า
หืม
มันขึ้นต้นด้วยผ้า
มันคือเสื้อผ้า
มันขึ้นต้นด้วยคำว่าผ้า
มันคือต้นว่าคำว่าผ้าผ้าห่ม
ผ้า ถูกต้องเห็นไหมได้10คำเลยฮะว่าจำไม่ได้แม่เก่งมากเลยนะอ่า